<EP S 2> สวัสดีค่ะอีพแรกไปแล้วค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะแล้วลก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นเพราะว่าต้องบอกเป็นซีรีส์ที่เป็นแบบฟซีรีส์เรื่องแรกของ id x ด้วยก็ตั้งใจมากๆต้องบอกก็คงทราบอยู่แล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกับซีรีส์ของเราเพราะว่าเราค่อนข้างแบบอยากให้เข้าถึงง่ายๆแล้วก็<ม>ดูแล้วก็ เป้าเป้าหมายคือกุ้งบอกทีมทุกคนเลยว่าตัดยังไงก็ได้ออกมาให้แบบว่าคนดูดูไปแล้วก็ยิ้มไปแล้วมีความสุขแบบไม่ต้องคิดอะไรมากไม่เรียสอเลีอยอะไรเงี้ยค่ะพี่ปาขาเป็นไงคะคอนแรนไปแล้วทีที่หนึ่งก็เขินตัวเองในกล้องมาก <laughs> แล้วก็แล้วก็ตามจริงอะ่ะเราไม่ได้ดูมาก่อนเลยเราก็ได้รับชมในเมื่อวานครั้งแรกเราก็เลยตื่นเต้นแล้วก,วก็ดีใจที่แฟนคลับทุกคนชอบม,มด้วยค่ะเพราะเห็นเราสบการ์รอคอยในคาที่แบบว่า ที่รับทุ่มเทไปกับซีรีส์เรื่องนี้ถือว่าสมสมการรอคอยแล้วก็เต็มที่มากๆน้องๆฟัง,งดีวกว่าเห็ออนออนแอร์ไปแล้วอีกทีหนึ่งค่ะก็ชอบมากๆเลยค่ะก็เพิ่งได้ดูเมื่อวานพร้อมทุกๆคนเหมือนกันแล้วก็เหมือนปายเลยค่ะเห็นตัวเองแล้วก็แอบเขินนิดนึงเพราะว่าก็ พอตอนถ่ายอะค่ะเรายังไม่ได้เห็นแต่พอมันถ่ายออกมาแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากทั้งภาพเสียงแล้วก็แบบไวิ์ต่างๆในซีรีส์คือทุกคนน่าจะชอบค่ะก็สมัตเฟยค่ะก็เป็นซีรีส์แรกค่ะก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นตัวเองแบบออนแอร์บนจอทีวีจริงๆก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็ตื่นตันงมากๆเลยค่ะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเนี่ะก็ของผมนะครับก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยก็ เมื่อวานก็เป็นครั้งแรกที่เพิ่งได้ดูตัวเองเล่นเหมือนกันพร้อมกันทุกคนเลยแล้วก็ขอให้สนุกกันนะครับค่ะสำหรับฮาก็จริงๆนับวันรอมาตั้งแต่เริ่มถ่ายเลยค่ะอยากจะดูตัวเองใน <c oughs> จอแล้วก็พอถึงเมื่อวานคือตื่นเต้นมากๆแล้วก็รุ้นเตั้งแต่ฉากที่เปิดตัวเลยแบบว่าอยากจะแคปรูปไปเทนเอ็กซ์แต่ว่าก็แบบก็มือใหม่ก็กดไม่ทันกดนู่นกดนี่ค่ะก็ หวังว่าทุกคนจะชืช่นชอบกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะค่ะของพัชสาวก็ใจจดใจจ่อรอตั้งแต่คือเปิดรอตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มครึ่งเลยอะคะ่ะแล้วก็พอฉายไปตอนแรกก็รู้สึกว่าเออดีใจแบบรั้งนึงเราก็ภาคภูมิใจกับกับผลงา,านชิ้นนี้นะคะ่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรับซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกับพวกเราด้วยเ,เรียกว่าออนแอร์พร้อมพอกับ ภายมันพอดีใช่ค่ะก็ต้อนรับภายมันด้วย b r r i e n s ซีรีส์แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับ EP แรกน้องๆก็ยังใหม่ในช่วงแรกกุอยากให้ติดตามนะคะหลัง EP 3ไปจะแบบเข้มข้นเข้มข้นมากเราต้องบอกว่าอีีแรกสำหรับกุ้งเองเนี่ยก็ยังมีความที่ยังยังมีไม่ลงตัวบ้างเล็กน้อยโดยส่วนตัวเองตัวปเองก็ปรับตัวอยู่ แต่ก็ถือว่าน้องทําได้ดีแต่อยากให้ดูหลังจากนี้ไปค่ะหลายๆคนพัฒนาแบบพัฒนากันในกองเลยค่ะเพราะว่าเหมือนเราเองก็ยังถ่ายเพิ่มอีกแล้วเราก็คุยกันว่าเราจะซ่อมตรงส่วนที่ที่ยังไม่เพอร์เฟกให้มันเพอร์เฟกที่สุดใช่ไหมครับไป <c oughs> <c oughs> ก็ต้องบอกว่าน้องก็เขินกล้องกันช่วงแรกๆตอนหลังก็เริ่มสนิทกันเราก็เลยคิดว่าเออถ้าบางอย่างที่เราต้องรีชูทให้มันออกมาดีที่สุดก็อยากให้อยากให้มันออกมาแบบนั้นให้กับท่านผู้ชมค่ะ หลายคนชื่นชอบสหานที่โรเตชันอันสวยมากค่ะคุณกุค่ะอันนี้คือเลื่องอยังไงบ้างคะกุ้งเป็นคนเลือกเองตอนแรกตอนแรกสุดเลยกุ้งยังจะตั้งเรื่องนี้ว่าเดอะรีสอร อยากจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่าไม่ใช่ f ีเ e ร d ด์มาสองหมายถึงว่าเรื่องราวทุกเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ในรีสอร์ทรีสอร์ตนี้แล้วก็ต่อไปเอพิสซดต่อไปเราอาจจะเป็นแบบรีสอร์ทที่อื่นๆอ,อะไรเงี้ยในความคิดอยากให้แบบว่าอยากให้รู้ว่าประเทศไทยอะ่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอย่างนี้ที่ไม่ต้องบินไปไกลๆด้วยมีอะไรมากมายแล้วก็ที่สัมพันที่นั่นอาหารอร่อยมากค่ะทุกคนอ้วนหมดเลยค่ะ <laughs> อย่างวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะสำหรับวันนี้สำหรับวันนี้ก็นอกจากจะได้ชมเมื่อวานชม EP 1หนึ่งไปแล้ววันนี้ก็จะได้ชมอีกครึ่ง EP ด้วยความที่เมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้จัด เหมือนคนอื่นคือปกติเขาจะดูก่อนแต่ของเราเป็นดูหลังเราก็เลยมาเพิ่มให้เมื่อวานดูหนึ่ง <c oughs> ปุ๊บวันนี้ดูอีกครึ่ง EP ีแล้วก็วันนี้ที่ที่จะเปิดก็คือจะเป็น EP ีที่ฉายใน VTV ไม่ใช่ในช่อง9จะเป็นอันคัดนะคะให้ได้ชมกันซึ่งถ้าเมื่อวานเนี้ยน้องปาาเขาจะบอกไปแล้วว่าเปิดมาก็ตกใจเลยเดี๋ยววันนี้ค่ะได้เห็นภาพตอนที่ตกใจแล้วก็เ <c oughs> ตรียมยาดมไว้เรอยได้เลยค่ะ ระดมคืออะไรคะคือแบบมันปินมันยัางไงาคะปุ๊มมันยัางไงให้ให้เจ้า hey, hey, ตัวตอบดีกว่าเ <c oughs> พราะน่าดูปุ๊บแล้วน่าจะดมยาเลย <c oughs> มมอนม่อนมีโอกาสจะดูกับพี่พี่แฟนคลับด้วยเพราะว่ามมอนปลายมีคอนเสิร์ตพี่พี่แฟนคลับข้างหลังร้องขอชีวิตแล้ว <c oughs> พอายาดมให้พี่หน่อยคือยังไงคะดมแบบคือมันจะมีฉากจังหวะจังหวะที่ ก็ความที่ในเนื้อเรื่องของโกระดาหวานันเป็นแฟนกันใช่มันก็เลยมีจังหวะที่น่ารักน่ารักกุบกิบเขาก็ติกวิงกิบกันอันนั้นเราใช้มุมกล้องใช่ไหมมันเป็นมุมกล้องทั้งหมดครับอยากอยากจะบอกทุกคนว่าไม่ว่าจะเป็นขาที่คล้ายๆจะจูบหรือว่าฉาที่แบบตรงซอกคออะไรพวกนี้มันเป็นมุมกล้องทั้งหมดครับอเอาตัวแรงเหมือนกันเอาอตัวแรงเรอเนี่ยไม่เหมือนเลยนะเนี่ยเราต้องแบบว่าขออยาดมยาหมอก็คือมันแค่มีฉากนีง จิกตามเลยใช่สองวันนี้มันจะจิกหมอนกว่าเดิมไหมคะเอาเลยค่ะให้พูดก่อน <laughs> คุณเป็นคนไปตาดผมไม่รู้วันนี้ก็จะอันที่เมื่อวานรูดมากเราไม่ได้เห็นหลังรูดมากเนี่ยวันนี้จะได้เห็นค่<อ>นะน่า<ม>จะได้ชมตรงนั้นด้วยก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วบางคนบอกว่า อย่าตัดองไนองให้ดูเลยแฟนคลับแบบบางคนก็แบบเป็นหว่หวงน้องปายแต่เราก็บอกว่าเออจริงๆ G.L เนาะมันก็เป็นซิกเ์นเจอร์ของเกิร์ลเลฟที่ทุกคนอยากจะชมแล้วน้องเองก็ทุกคนนะคะนักแสดงทุกคนก็คือนักแสดงเราก็ทําหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดพุ่งเชื่อว่าเด็กๆทำออกมาได้ดีเลยเลยมากมากเลยสาหรับพุ่งค่ะถ้าแบบซีรีส์มีประสบความสำเร็จซีรีส์ต่อไปเลยไหมคะพี่กุ้งจริงๆเราแพนต่อไปไว้แล้วด้วยค่ะเพราะคิดว่า จบแล้วก็จะเป็นช่วงปลายปีที่เราจะว่างไปตะลุยเ Festival แล้วก็น่าจะเป็นช่วงทาม,มิ่งเดิมที่จะกลับมาออกกอง<ม>ในต้องดูว่าจะเป็น next season หรือเป็นเรื่องใหม่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็เซตทีมแล้วก็กำลังเขียนเรื่องใหม่นี่เขียนเรื่องด้วยตัวเองเ<ม>ช่นเคยค่ะก็แบบอยากอยากเล่าเรื่องในแบบใหม่ๆโดยการที่เราได้ศึกษาน้องๆเนี่ยในคาแรคเตอร์ครั้งนี้แล้วว่าเขามีความ ถนัดยังไงแล้วก็จะทำรีเสิร์ชจากเรื่องนี้แล้วก็ทำขึ้นมาค่ะต้องรองติดตามจะยังไม่เลิกค่ะจะยังทำต่อไปสุดท้ายแล้วพี่ปายอ่ะฝากเลยหล,ยหลายๆพีเข้ม <c oughs> ข้นความจริงความยังไงต่อไปผมก็ฝากซีรีส์บี <ane> เฟนเจตนาไม่ลืมด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์เรื่องแรกจากปลายแล้วก็เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกันพวกเราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเปิดใจเปิดใจรับ เขาก็เชื่อว่าถ้าทุกคนได้ดูทุกคนจะชื่นชอบก็ฝากด้วยนะครับสำหรับซีรีส์ดีเฟนเจตนาไม่ดูสนุกครบทุกรสชาติแน่นอนทั้ง12 EP ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ